อืม โอ้ย โอ้โถ การกระชากครับ ไม่ทันตั้งตัวเลย น้ำลงหน่อยครับเนี่ย เขาดูดน้ำอ่ะ ไปเลย อืม ปลาช่อนลอยอยู่ครับ มีปลาช่อนลอยอยู่ลอยอยู่ข้างปลากระดีเลย ไม่ยอมขัดไม่ยอมขัดยังอยู่ครับยังอยู่ อ๋อว่ายไปแล้ว ตี ตีไม่ลงน้ำ ติดอีก ลงน้ำสิ เหยื่อไม่ยอมลงน้ำไปแล้วครับ โอ้โหพอเหยื่อจะลงน้ำก็ครับ เขย่าจนปลาหนีมาครับ อืม เฮ้ย เหมือนเมื่อวานเลยครับผม สายสวยด้วย เฮ้ย ไอ ไอช่องนี้เหมือนเป็นช่องเมื่อวานที่ผมวัดแล้วก็เด็นมาทางฝั่งนานี่แหละครับ วันนี้ก็กระเด็นมาฝั่งนาเหมือนเดิม คลองปูนครับผม มันกัดได้เห็นตัวครับแล้วมันกำลังจะวิ่งเข้า เข้าพุ่มไม้ผมก็งัดสวนเลย เดี๋ยวใช้ gripper แป๊บนึงครับผม วันนี้มาซ้ำคลองปูนครับ แต่ รู้สึกว่าน้ำลงครับผมเขาสูบน้ำลงไป ลงไปแทบแห้งแล้วว่ะ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยนะ ช่อนคลองปูน ประมาณสองขีดกว่าๆได้เลยครับ อ้วนตุ๊บเลย แต้มแรกครับผมวันนี้ วันนี้แดดร้อนครับโอ้โห ยอมเลยวันนี้ วันนี้ก็ อากาศ ไม่เย็นสบายนะครับร้อน โอเคครับผมแต้มแรกมาแล้ว วันนี้ใช้เหยื่อตัวนี้ครับผม เป็นทวินมินิครับ ทวินมินิตัวนี้น่าจะเป็นรัดเก้าครับผม เนี่ย มาแล้วครับแต้มแรกโอเคครับผมตามหาต่อ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับน้ำมันแห้งลงเยอะแล้วอะ